สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์ลักษณ์ทางช่องทางซีมี ดอท มีค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับสีมงคลวันนี้ จะเป็นสีเหลืองสีเขียวแล้วก็สีขาวค่ะ ที่จะเสริมการงานให้เรามีความราบรื่นนะคะ โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้มีการติดต่องานเนี่ยเรียกว่าการติดต่องานเนี่ยจะมีความคล่องตัวสูงเลยทีเดียว ส่วนสีแดงสีฟ้าสีส้มสีครีมค่ะ อันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะเลยนะคะเครื่องประดับนำโชควันนี้จะเป็นทองคำหรือเราอาจจะใช้เครื่องประดับที่เป็นสีทองก็ได้หยกแล้วก็ทับทิมค่ะ เรียกว่าจะนำความเป็นมงคลต่างๆมาให้กับผู้ที่สวมใส่เลยนะ ทีนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้การงานสะดุดนะคะ หรือมีอุปสรรคมีปัญหาเนี่ย ตอนนี้นะคะให้ไปสักการะบูชาหลวงพ่อคูณค่ะ หรือพระพิฆเนศนะคะ สองพระองค์นี้จะขจัดปัดเป่าปัญหาในเรื่องของการงาน ให้ค่อยๆทุเลาบรรเทาเบาบางลงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเงินกับโชคลาภค่ะนะคะ ใครก็แล้วแต่ที่ต้องการให้การเงินเนี่ยสะพัดคล่องมือมากขึ้นนะคะ หรือมีโชคลาภให้ไปขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ หรือหลวงปู่หลิวก็ได้นะคะ สองพระองค์นี้จะเสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภได้อย่างดีเลยทีเดียว ทีนี้เราจะมาถึงนะคะว่าคนที่เกิดในพฤศจิกายนเนี่ยหรือเกิดในวันนี้นะคะ แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ย อาจารย์รักษณ์นะคะ ขอแนะนำเลยค่ะว่าให้สมทบทุนสร้างพระประธานค่ะ หรือหากเราไม่มีโอกาสนะ ก็ให้ไปไหว้พระประธานในโบสถ์ค่ะ แล้วก็ดูนะคะว่า หน้าตู้บุญที่อยู่หน้าพระประธานเนี่ยคืออะไรนะคะ แล้วก็ให้ตั้งใจเนี่ยหยอดเงินทำบุญที่ตู้บุญนั้นๆนะคะ เรียกว่าอันนี้จะเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้เราเนี่ยมีเกียรติยศมีชื่อเสียงค่ะ และข้อสำคัญนะ จะมีความมั่นคงของชีวิต แล้วในเรื่องของอาหารค่ะนะ ต้องบอกไว้สักนิดหนึ่งว่าไม่ว่าจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานก็ดีนะขอให้มีส่วนผสมของหน่อไม้หรือสับปะรดในอาหารค่ะ อันนี้จะเป็นเคล็ดนะ ให้เราเนี่ยมีความคิดอ่านที่มีความก้าวไกลนะคะ ไม่เสียรู้คนค่ะนะ ข้อสำคัญนะยังทำให้ฐานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือการงานก็แล้วแต่เนี่ย มีความเจริญมีความก้าวหน้าอย่างมั่นคงเลยทีเดียวค่ะ มาถึงเมื่อวานนี้กันสักนิดค่ะ ตัวเลขที่วางไว้นะคะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ศูนย์เก้าสอง แล้วก็ สองห้ารอบนี้ตัวเน้นค่ะเลขศูนย์เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะ แล้วก็ในชุดวินนะก็ยังเข้าสองตัวล่างนะคะ ชุดวินเนี่ยจะมีทั้งเลขสองแล้วก็เลขห้าส่วนในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ เลขที่ออกคือ สามสี่สอง แล้วก็ หกสอง รอบนี้นะคะ ตัวเน้นเลขสี่ค่ะ เข้ามาในหลักสิบบนนะคะ แล้วเข้ามาในสองตัวบนนะคะ ในชุดวินนะคะ ชุดวินเนี่ยจะมีเลขสี่กับเลขสองส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกเนี่ยคือ เจ็ดเก้าสี่ แล้วก็ ห้าหก รอบนี้ค่ะ ตัวเน้นเลขสี่เข้ามาในหลักหน่วยบนนะ ชุดจับคู่ค่ะ มีเลข เก้าสี่ ที่ออกสองตัวบนด้วยเช่นกันนะคะ มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขแปด เลขสาม เลขหก เลขเก้า เลขศูนย์ เลขเจ็ด เน้นไว้ที่เลขแปดกับเลขสามค่ะ สำหรับชุดจับคู่นะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า หนึ่งสาม สองสาม สี่สาม แล้วก็ห้าสาม ส่วนในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ค่ะ ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะจะเป็นเลขสี่ เลขเก้า เลขห้า เลขสาม เลขแปด เลขหนึ่ง เน้นไปที่เลขสี่กับเลขเก้าค่ะ สำหรับชุดจับคู่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เก้า แล้วก็เจ็ด เก้า ส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะ จะเป็นเลขสอง เลขเจ็ด เลขห้า เลขสาม เลขหนึ่ง เลขเก้า เน้นไปที่เลขสองกับเลขเจ็ด สำหรับชุดจับคู่ค่ะ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แล้วก็แปด เจ็ด อันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาเลยนะคะ ของวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤศจิกายน อย่าลืมค่ะ หมั่นทำบุญหมั่นให้ทานกับคนที่เขาด้อยกว่าเรานะ จะได้อานิสงส์ให้เรามีโชคลาภอย่างต่อเนื่องนะคะ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์ลักษณ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี นะคะ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีและสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ